ทุกวันนี้คนไทย 66 ล้านคนสามารถสร้างขยะในปริมาณที่มากขึ้น ในแต่ละปีขยะจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และคาดว่าในปี 2564 จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จริงๆ แล้วในปี 2563 ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่การปฏิเสธพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้งของไทย ผลสำรวจพบว่าขยะพลาสติกเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่คนไทยตระหนักมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง สูงถึง 18% มากกว่าค่าเฉลี่ยจากผลสำรวจประชากรทั่วโลก ซึ่งอยู่ที่ 15% ของผู้คนทั้งหมด โดย 63% ของคนไทยมองว่าขยะพลาสติกเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมหลักติด 5 อันดับแรก ซึ่งประชากร 1 คนจะทิ้งขยะวันละ 1.2 กิโลกรัม ขยะในแต่ละวันจะแบ่งเป็นขยะแยกสลาย ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตราย จึงเกิดปัญหาขยะในชุมชน
ครับ วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีของหมู่ 5นะครับนะเราได้จัดกิจกรรมในโครงการ ตามพระราชดำรินะครับนะมีวันนี้เรื่องโครงการสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมนะครับนะ ก็เกี่ยวตามหลักๆเลยนะครับเราจะทำเรื่องขยะนะครับ เราจะได้การเรียนรู้วันนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่าขยะมาจากไหน แล้วก็ จะไปที่ไหนกำจัดมันพืชเราจะแยกขยะได้เป็นนะครับนะเราต้องได้รู้ว่าขยะมีกี่ชนิดนะครับนะกล่าวๆวันนี้นะครับนะสิ่งที่จัดสรรจะได้เรียนรู้นะครับนะ ครับ
เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2563 เวลา 10 นาฬิกา ศาลาหมู่บ้านหมู่ 5 ตำบลประสงค์ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี คณะกรรมการหมู่บ้านได้จัดกิจกรรม โครงการพัฒนาระบบสุขาภิบาลในชุมชนบ้านประสงค์ ตามงบประมาณอุดหนุนแนวทางพระราชดำริด้านสาธารณสุข ประจำปี 2563 เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไป เกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชน ให้เอื้อต่อการพัฒนาสุขภาพ และเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการพัฒนาดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม รวมทั้งสุขภาพอนามัยของประชาชน ในเขตพื้นที่หมู่ 5 บ้านประสงค์ ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายขนองศิลป์แดงทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านประสงค์ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน และการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสุขาภิบาลที่พักอาศัย การสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมขั้นพื้นฐานในครัวเรือน ส่งเสริมให้ประชาชนร่วมกันปรับปรุงสภาพแวดล้อม ทั้งภายในบ้านและบริเวณบ้านโดยรอบให้ถูกต้อง และเหมาะสมตามหลักสุขาภิบาล ปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนมีความใส่ใจต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม มีวิธีการจัดการขยะเหล่านี้ถ้าเราช่วยกัน ช่วยให้ชุมชนของเราปลอดขยะ จะเป็นชุมชนที่น่าอยู่มากขึ้น